ถ้ามาเกาะลิบงอยากกินหอยนางรมให้นึกถึงบางอีหอยโตหอยใหญ่หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ วันนี้รายการคนหัวกะทิเปิดรายการมาก็ชวนให้คุณผู้ชมน้ำลายไหล ไปกับหอยนางรมตัวใหญ่ๆหวานๆละมุนลิ้นกันเลยทีเดียว ที่เห็นหอยนางรมตัวใหญ่ๆน่าทานขนาดนี้ เป็นหอยนางรมจากฟาร์มของเกษตรกรชาวจังหวัดตรัง ที่ได้รับความรู้จากงานวิจัย การต่อยอดนวัตกรรมการผลิตเพาะเลี้ยงลูกหอย สร้างเกษตรกรต้นแบบเกิดอาชีพใหม่ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่วันนี้รายการคนหัวกะทิของเราจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจ และก็เตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมไปสัมผัสกันได้เลยครับ
เกาะลิบงนะคะเป็นเกาะในตำบลเกาะลิบงตรงนี้จะมีทั้งหมด4หมู่บ้านมีประชากรประมาณ 1,300 ครัวเรือนที่อยู่บนเกาะแล้วก็อาชีพหลักๆของคนที่นี่ก็คือทำประมงตอนสมัยจ้าเด็กๆเนาะทรัพยากรเกาะลิบงสมบูรณ์มากแล้วก็คนที่ออกทะเลเขาออกไปไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ได้ของทะเลกุ้งหอยปูปลามาเยอะมากถ้ามาเปรียบเทียบกับสมัยนี้เนาะออกไป1วันบางครั้งค่าน้ำมันก็ยังไม่พอค่ะคนเลี้ยงหอยมันมีอยู่ไม่กี่เจ้าอะค่ะในพื้นที่มันไม่พอกับความต้องการก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาหอยจากธรรมชาติเนาะขนาดความโตมันจะไม่เท่ากันนะคะคือข้อจำกัดของชาวบ้านนะคะเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าล็อตนี้เราได้ขายกี่เดือนกี่เดือนไอ้นี้เรากำหนดไม่ได้อะค่ะนี่คือข้อจำกัด
ที่จริงผมก็เลี้ยงปลาเก๋ามาตอนอายุ 10-12 ปี เลี้ยงมาประมาณนี้ก็ประมาณ 40 ปี ก็เรียกว่าเลี้ยงได้บ้างไม่ได้บ้าง ปัญหาราคาปัญหา สิ่งแวดล้อมไม่ปลาตาย จุดแปรผันก็ของการ มาเลี้ยงหอยนางรมก็คือเห็นว่าน่าจะเป็นรายได้เสริม การเก็บหอยจากธรรมชาติเนี่ยขนาดของไซส์เนี่ยจะไม่เท่ากัน การเอามาพอเลี้ยงเนี่ยมันจะโตไม่เท่ากัน การขายก็ จะไม่ได้จำนวนราคาก็ไม่ดีแล้วก็ขายได้ยากด้วย จากการที่ได้เลี้ยงหอยนางรมอยู่สักประมาณ 3 ปี แล้วก็ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของการวิธีเลี้ยงหอย ก็มีออกข่าวเนี่ยจะเรียกว่าเลี้ยงหอยก่อนดู ผมก็เลี้ยงอยู่น่าสนใจ ก็โทรประสานของราชมงคลก็ได้รู้จักกับอาจารย์สุพัชชาชูเสียงแก้ว หลังจากที่ได้ติดต่อไปยังอาจารย์ได้แล้วก็ได้ นำคณะมาลงพื้นที่มาดูการเลี้ยงหอย อาจารย์แนะนำในเรื่องของการวิธีการเลี้ยงเรียกว่าหอยคอนโด ซึ่งสามารถที่ช่วยประหยัดเนื้อที่ได้ถึง 3-4 เท่าตัวจากที่เคยเลี้ยง หลังจากที่อาจารย์มาแนะนำในเรื่องของการเพาะเลี้ยงหอย และอาจารย์ก็ได้ ช่วยเหลือพันหอยนางรมให้เกษตรกรเพาะเลี้ยง หลังจากที่เราได้ลูกหอยมาใส่ตะกร้าหนึ่งประมาณ 120 ตัว แล้วก็เฝ้าดูประมาณอีก 2 เดือนแยกอีกทีหนึ่งจากการโตเนี่ยมันโตได้ดีมาก แล้วก็ 2 เดือนเนี่ยแยกตะกร้าละประมาณ 40-50 ตัว และรออีก 2 เดือนเนี่ยเราจะต้องแยกอีกเหลือตะกร้า 20 ตัว หอยพันธุ์ที่อาจารย์ได้มาเป็นหอยตะโกมพันธุ์ขาว เป็นหอยที่โตดีและมีขนาดเท่ากัน เป็นที่ต้องการของตลาดและขายได้ดีมาก
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงของเราภายใต้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังในส่วนของการวิจัยเพาะพันธุ์หอยนางรมเราก็มีความมุ่งหวังเป็นอย่างมากเลยครับที่จะต้องพัฒนาชุมชนชายฝั่งซึ่งบริเวณเหล่านี้เราก็ไปสำรวจก่อนว่ามันมีอาหารธรรมชาติอยู่บ้างไหมมีแพลงก์ตอนอยู่ไหมปรากฏว่าหมู่บ้านเหล่านี้เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ป่าชายเลนมีพวกไอแร่ธาตุต่างๆที่ปล่อยไอพวกจากใบไม้ไปที่มันย่อยสลายก็จะเป็นแร่ธาตุที่ทำให้เกิดแพลงก์ตอนอาหารของหอยก็คือแพลงก์ตอนเพราะในเมื่อมีแพลงก์ตอนก็เราสามารถที่จะเอาไปส่งเสริมให้กับชาวบ้านเลี้ยงได้นอกจากลูกพันธุ์แล้วก็ยังได้ทำนวัตกรรมอุปกรณ์เลี้ยงหอยที่อาจารย์เขาได้คิดและก็ได้นำไปแนะนำให้ชาวบ้านเลี้ยงชาวบ้านก็สามารถเลี้ยงได้รอดและก็ได้ผลผลิตนำไปขายเป็นรายได้ให้กับชาวบ้านชุมชนชายฝั่งก็ถือว่าเขาก็ประสบความสำเร็จตรงนี้ครับ
หลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวของโครงการต่อยอดนวัตกรรมการผลิตเพาะเลี้ยงหอย สร้างเกษตรกรต้นแบบเกิดอาชีพใหม่ เราจะเห็นได้ชัดว่าประเด็นใหญ่ ๆ ที่เป็นปัญหาก็คือ หอยมีการผลิตไม่เพียงพอต่อผู้บริโภค และที่สำคัญเกษตรกรนั้นไม่สามารถผลิตได้มีคุณภาพตามที่ตลาดต้องการ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกษตรกรเลี้ยงหอยขาดทุน แบกรับภาระหนี้สินจากการเลี้ยง จึงทำให้เกิดงานวิจัยนี้ขึ้นมา โดยนำความรู้มาให้กับเกษตรกรเพื่อไปพัฒนาการเลี้ยงทั้งระบบ แต่เรื่องราวของงานวิจัยจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อได้เลยครับ กลับเข้าสู่รายการคนหัวกะทิกันต่อครับ และตอนนี้ยังคงพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวของการเลี้ยงหอยนางรมกันอยู่ที่จังหวัดตรังครับ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นหน่วยศูนย์วิจัยการเพาะพันธุ์หอยนางรมนะคะของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมงค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังนะคะวิธีการผสมหอยนางรมนะคะก็สามารถที่จะทำได้โดยการผสมเทียมและก็การกระตุ้นเซลล์สืบพันธุ์โดยธรรมชาตินะคะเราก็จะมาดูวิธีการแรกก่อนนะคะโดยการวิธีการผสมเทียมนะคะนี้นะคะก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์หอยนางรมนะคะนำมาเปิดฝาออกมาเพื่อที่จะเช็คว่าตัวไหนเป็นเพศผู้เพศเมียนะคะหลังจากนั้นเราก็มาทำการเช็คภายใต้กล้องจุลทรรศน์เพื่อที่จะดูว่าคุณภาพของมันเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นนะคะเมื่อเรา ทราบแล้วว่าพ่อแม่พันธุ์ตัวไหนเพศผู้เพศเมียมีลักษณะคุณภาพของมันเป็นยังไงนะคะเราก็จะดำเนินการรีดนะคะตัวนี้เป็นของตัวผู้แล้วตัวนี้เป็นของตัวเมียนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการผสมโดยนำเพศผู้และเพศเมียเนี่ยมาผ่านตัวกรองมาเทลงไปตัวผู้เสร็จปุ๊บแล้วก็หย่อนตัวเมียลงไปหลังจากนั้นรอประมาณ 15-20 นาทีค่ะเราก็ทำการตรวจเช็คจำนวนไข่แล้วก็นำไปสู่กระบวนการของการเพาะเลี้ยงในถังสีดำ500 ลิตรต่อไปค่ะ ค่ะและอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราจะมาดูกันก็คือการกระตุ้นการผสมพันธุ์ของหอยนางรมโดยการกระตุ้นให้พ่อแม่พันธุ์มีการปล่อยเซลล์โดยธรรมชาติเราจะนำพ่อแม่พันธุ์หอยนางรมอะค่ะมาวางไว้ในกระบะตัวนี้เราก็ได้ใส่น้ำทะเลที่มีอุณหภูมิปกติจนท่วมตัวของหอยนางรมค่ะประมาณ 20 นาทีค่ะเราก็จะเรนของน้ำออกนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ในตัวของน้ำที่มีอุณหภูมิสูงโดยเครื่องทำอีเตอร์ตัวนี้ใส่เข้าไปให้มิดตัวของหอยนางรมเหมือนกัน ประมาณ 20-30 นาทีเช่นกันหลังจากนั้นก็เรนน้ำทิ้งอีกจากนั้นเราก็เติมในส่วนของน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นเข้าไป 20-30 นาทีเหมือนกันค่ะให้มิดตัวของหอยนางรมทำอย่างนี้ 2-3 ครั้งค่ะระบบนี้ค่ะเป็นระบบของการเลียนแบบธรรมชาติคล้ายๆกับการน้ำขึ้นน้ำลงอะค่ะเมื่อมันมีสิ่งที่กระตุ้นตัวที่สมบูรณ์มันก็จะมีการปล่อยเซลล์สืบพันธุ์โดยอัตโนมัติค่ะ หลังจากที่เราทำการผสมเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำตัวของเซลล์สืบพันธุ์นะคะนำไปอนุบาลต่อในถังสีดำนะคะประมาณ 1 เดือนด้วยกันนะคะเราก็จะส่งต่อสู่ระบบตัวนี้ด้วยกันนะคะก็คือเป็นระบบน้ำหมุนเวียนตัวนี้เราจะผ่านกระบวนการของ downwelling ก่อนนะคะซึ่งมันเป็นตัวที่ต้องการแรงดันของน้ำตรงนี้นะคะในการหยดลงมาเพื่อที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้มันมีการลงพื้นเร็วขึ้นหลังจากนั้นไม่เกิน7วันนะคะเราก็จะ move ไปยังระบบอีกต่อไปก็คือระบบ upwelling นะคะซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นระบบตัวที่ใช้เลี้ยงสำหรับตัวใหญ่แล้วหลังจากนั้นเราเลี้ยงอยู่ในตัวนี้ค่ะประมาณ1เดือนจะได้ลูกหอยขนาด5มิลด้วยกันหลังจาก5มิลตรงนี้ค่ะเราจำเป็นจะต้องย้ายลูกหอยออกจากโรงเพาะฟักไปสู่บ่อดินแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยกันเนื่องจากในโรงเพาะฟักลูกหอยพวกนี้ค่ะต้องการปริมาณอาหารที่ปริมาณเยอะดังนั้นในโรงเพาะฟักค่ะมีข้อจำกัดในส่วนของอาหารด้วยในบางฤดูกาลนะคะ